อ่าสวัสดีครับ เพื่อนๆชาวเกษตรนะครับ วันนี้ศุภโชค เกษตรปลายแถว อาจจะมา แนะนำการปลูกไม้หน้าหนาวหรือหน้าลมอย่างนี้นะครับ ล่ำซำ ไม่ค่อยถูกกันกับลมนะครับ ถ้าลมแรงๆอย่างนี้ สังเกตว่าลมมันจะแรงนะครับ ถ้าใครเอาล่ำซำไปปลูกใหม่ หน้านี้นะครับ หน้าลมหน้าหนาวเนี่ย จะต้องหมั่น พรมใบนะครับ ต้องต้องพรมใบตลอดเลย ถ้าลมยิ่งลมแรงยิ่งต้องพรมใบ นะครับ คือลมเนี่ยเขาสามารถตีใบให้ให้แห้งกรอบ แล้วมันก็จะร่วง อันตรายที่สุดครับคือลมครับ สำหรับล่ำซำนะ ถ้าลมแรงๆเนี่ย ถ้าปลูกไม้ยิ่งเป็นไม้ปลูกใหม่ยิ่งต้อง ต้องรดน้ำบ่อยๆ ที่สวนผมนะครับ ถ้าผมล้อมแล้วผมขึ้นไป ที่ร้านนะครับ ถ้าลมอย่างนี้ผมต้องรดน้ำทุกชั่วโมง พรมใบทุกชั่วโมงเลยครับ ถ้าลมแรงๆนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูตัวอย่าง ของต้น แม้ขนาดมีรากอยู่ แต่ลมมันแรงแต่ผมตัดรากไปรากหนึ่งมันก็ยังเดี้ยงนะครับ คือผมไม่ได้มา สวนหลายวัน แล้วลมมันแรง เป็นไม้ที่ผมล้อมไว้ นะครับ เป็นตัวอย่าง ก็เสียดายครับ อุตส่าห์ล้อมไว้แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตัวอย่างของลม นี่ครับไม้ล้อม คือเราตัดรากไป เหลือไว้รากหนึ่ง พอเตือนไปปั๊บ พอลมมาครับ เห็นไหมครับ ใบแห้งกรอบแล้วครับเนี่ยเนี่ยลม นี่คือรอยลมทั้งนั้นเลยครับ ใบเขาจะแห้งกรอบ อย่างนี้ร่วงครับ เรียบร้อย นะฮะ ดูครับ สังเกตดู ใบร่วงแล้วครับเนี่ย ใบเขาจะเหงาสลดนะครับ ดูสังเกตใบเขานะครับ นี่คือลมครับ ร่วงครับ ไม่เหลือ ต้นใหญ่แล้วครับเนี่ยหน้าสามแล้ว ต้นนี้ คือลักษณะนี้เรียบร้อยครับล่ำซำนะครับ ผมถึงบอกว่าถ้าปลูกใหม่อย่าทิ้งน้ำ ชมใบตลอด ถ้ายิ่งลมยิ่งต้องพรมใบตลอด เพราะที่ที่ที่สวนผมผมจะพรมแทบทุกชั่วโมงอ่ะถ้าเป็นเป็นเป็นที่ร้านนะ แต่ว่าถ้าเป็นไม้ในดินก็ก็ไม่ต้องขนาดนั้น ก็พรมนิดหน่อย แต่ก็ต้องรดน้ำสม่ำเสมอ นะครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์อีกอันหนึ่งที่ที่เราทำ เนี่ยครับ จะสังเกตได้ว่า ต้นที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ เรียบร้อยครับโดนลม เป็นไม้ล้อมนะครับเพราะว่าโดนตัดรากไปแต่รากก็ยังไม่หมดนะครับเห็นไหม ใบมันก็จะโกนเห็นไหม นะครับ แต่ ต้นที่ไม่โดนลมนะครับเห็นไหมเหมือนกันครับเนี่ยล้อมแต่รากเหมือนกัน เนี่ยไม่โดนลมพอมันเพราะมันมีตัวนี้บังอยู่แล้วก็พรมไม้ทันแล้วก็รดน้ำตลอดเห็นไหมครับผมจะรดน้ำตลอด เขาก็จะไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ ทำให้ดูว่าเออนี่ทางสวนเราจะประสบ เหตุ ข้อมูลของทางสวนเราเก็บมาจากหลายๆปีนะที่เราปลูก ก็จะเก็บประสบการณ์ไว้นะครับเฉพาะสวนของเรานะครับแต่สวนอื่นจะทำไงนั้นผมไม่รู้นะครับนะ ครับอันนี้ให้ดูเป็นความรู้ครับ สวัสดีครับ